เคยเกิดเป็นหยังมา มันเห็นเบิด ไล่พรวด พรวด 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 ย้อนกลับไป ถ้าสิให้เปรียบคือจั่งหลวงพ่อนี่ขี่ยานอวกาศไปอีกโลกหนึ่ง เป็นเทื่อแรกแล้วก็เทื่อเดียวแล้วก็เทื่อสุดท้าย เห็นแล้วมันถิ่มเลย
คือหลวงพ่อไม่อยาก
ปุ๊บบาดนี่ พอแต่มันบีบไปเรื่อย บีบไปเรื่อยแล้วมันนอนบ่หลับบาดนี่ อดข้าวก็อดได้ช่วงนั้น 2 มื้อฉันเทื่อหนึ่ง ฉันมื้อเว้นมื้อ ลางเทื่อก็ 3 มื้อฉันเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ ร่างกายมันเพลีย สติก็จี้กันเด้ มันไล่บี้ ความคิดไล่บี้ กิเลสจ้องกัน ถี่เข้า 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 เอาไปเอามาบาดนี้ โอ้ กูบ่ไหวแล้ว น่าสิประมาณจัก 3 โมงเช้ากว่าๆ มันเพลียบาดนี้ โอ้ย ตื่นขึ้นมากูจั่งสิมาสู้ใหม่ดอก กูบ่ไหวแล้ว ว่าซั่น เอนหลังลงแป๊บเดียวเท่านั้นเองบาดนี้ มันสิมีอีกตัวหนึ่งมันดีดออก แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ดีดออกเรื่อยอยู่ แต่ว่าเที่ยวนั้นมันดีดออกเป็นเทื่อสุดท้ายบาดนี้ ตัวหนึ่งมันสิดีดออก แต่ว่ากายหยาบตัวนี้มันหลับบัดนี้ หลับก็นอนจั่งซี้ นอนอยู่เทิงเปลแสนสบายเนาะ เก้าอี้แสนสบายนะ ปรับกึ่งนั่งกึ่งนอน โตที่มันออกไปมันบ่หลับบัดนี้ มันหันเข้ามาเห็น เอ้า ตีงคิงจั่งใดมันก็เห็นเบิดบัดนี้ หายใจเข้ามันก็ฮู้ หายใจออกมันก็ฮู้ สักพักหนึ่งมันกลับเข้ามาบัดนี้ กลับเข้ามานี่ กายตัวนี้ก็ตื่นอยู่เด้ แต่ว่าเฮาหังบ่ตื่นกับมันนะ เฮาก็เบิ่งมันบัดนี้ เบิ่งมันสิแสดงอาการหยังให้เห็น นี่ ตัวนี้ มันก็เริ่มรันข้อมูลเลยบัดนี้ ตัวนี้มันเฮ็ดงานมันเองเด้ เฮาบ่ได้เข้าไปเฮ็ด มันเป็นเอง แค่เฮาเบิ่งมันซื่อๆอยู่ มันสิรันข้อมูลไปเลย เคยเกิดเป็นหยังมา มันเห็นเบิด ไล่พรวด พรวด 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 ย้อนกลับไป ถ้าสิให้เปรียบคือจั่งหลวงพ่อนี่ขี่ยานอวกาศไปอีกโลกหนึ่ง มันไปอีก คือจั่งออกไปอีกจักรวาลหนึ่ง ไกลมาก หาประมาณไม่ได้ ถ้าจะพูดถึงความรู้สึก แต่ความรู้สึกอีกตัวหนึ่งมันเร็ว เร็วมันก็จะมีมโนภาพผุดขึ้นมา ผุด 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 เกิดดับ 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 จนไปฮอดหม่องมันจอด จอดปุ๊บ มันก็แล่นมาร่องเก่านั่นแหละ มันก็แล่นมาทางเส้นเก่า ก็เห็นคือเก่าเนี่ย พรวด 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 พรวดมา มาหยุดจึ๊กหม่องมันเริ่มต้น พอหยุดจึ๊กบาดนี่ มันสิมีหลอดไฟหลายๆหลอด ประมาณเป็นร้อยเป็นพันหลอด มันดับ ดับทีละหลอดแต่มันเร็ว เสี้ยววินาทีนี่ แต่รายละเอียดที่เห็นเนี่ยมันดับทีละหลอด แต่มันเร็ว หลอดไฟเรียงกันอยู่เป็นร้อยๆ หลอดพันหลอด ปึ๊บเลยทีเดียวเลย ดับปึ๊บบาดนี่ อันนี้บ่ได้ไปคิดเอาเด้ มันเกิดขึ้นเอง โอ้ย สิเว้าต่อไปอยู่บ่วะ จ่งไว้ซะเถาะไป โยไว้ซะก่อน เดี๋ยวเขาสิหาว่าเฮาโฆษณาชวนเชื่อ
แต่ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เห็นใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เป็นเทื่อแรกแล้วก็เทื่อเดียวแล้วก็เทื่อสุดท้าย เห็นแล้วมันถิ่มเลย
คือหลวงพ่อไม่อยากเข้าไปรับรู้
ไม่ใช่ว่ามันไม่อยากนะ คือมันทิ้งเองในตัว
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหม เมื่อจิตมันจนมุมแล้ว ต่อกำลังของสติปั๊บ มันจะรันข้อมูลเอง มันจะยอมจำนนต่อสติเอง เมื่อเราสะสมกำลังของสติไปเรื่อยๆ แล้วมันจะยอมเอง มันรอเวลาอะไรล่ะ รอเวลาที่จิตมันจะรวมแบบรวมครั้งใหญ่เลย มันรอเวลาที่เราจะทิ้งอยู่ แต่เราเนี่ยพยายามไปแก้ไข พยายามไปแทรกแซง พยายามไปกำหนดให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เลยมีแต่ความอยากไปขวางไว้ มันก็เลยเข้าไม่ถึงความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของมันในตัว ปกติแล้วมันมีความเป็นธรรมชาติอยู่ แต่เราหาไม่เจอ หลงเว้าไทยแล้วเว้ยบัดนี้ <laughs> นะ นี่ล่ะ อีหล่านี่ เรื่องจั่งว่าหลวงพ่อนี่ยากมาก หลวงพ่อสิเอาธรรมะ หรือสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นกับเจ้าของ มาเว้าให้คนที่เขาบ่ได้ปฏิบัติ เข้าใจนี่มันยากมาก แม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องลูก อดีตภรรยาจั่งซี้ เฮาก็บ่สามารถเอาสิ่งที่เฮาฮู้นี่มาเว้าให้คนที่เขาบ่ได้ปฏิบัติฟัง เขาสิหาว่าเฮาเป็นบ้า เขาสิหาว่าเฮาอวดอุตริ แต่เว้าในสิ่งที่เจ้าของประสบมา ในการปฏิบัติเห็นจั่งซี้อีหลี เกิดขึ้นอีหลี จั่งใดหลวงพ่อก็บ่กล้าตั๋วดอก